สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ เรามาพูดกันอยู่ที่ริมแม่น้ำครับ แม่น้ำกกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อยู่ที่ร้านชีวิตธรรมดา อาจารย์เจี๊ยบก็จะมาเล่าเรื่องราวในวันนี้ให้ฟังนะครับ เพราะว่าเพิ่งมีคำถามจากไลน์แอดมาในวันนี้นี่เองอ่ะมีปัญหายังไงครับสำหรับท่านนี้ที่เข้ามาคุยกับอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะท่านนี้นะคะก็เป็นเด็กที่เพิ่งเรียนจบค่ะอาจารย์แต่ว่าก็ทำงานมาได้สักระยะหนึ่งแล้วค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ message เข้ามาถามอะค่ะ ว่าเนี่ยหนูเนี่ยไม่เก่งเลยทั้งบัญชีทั้งภาษี
โอ้โห ไม่เก่งทั้งบัญชีทั้งภาษีนะ
ไม่เก่งค่ะอาจารย์คือรู้
แต่อายุยังน้อยอยู่เนี่ยก็พอไหวนะอ่า
ใช่ค่ะ รู้ตัวเองว่าไม่เก่งไม่มีความสามารถ
อ๋อก็ยังดีที่รู้อ่ะ
ค่ะ อาจารย์เจี๊ยบช่วยแนะนำหนูหน่อยเถอะว่าหนูควรลงเรียนคอร์สไหนดีกับอาจารย์แล้วหนูอยากเรียนมากๆหนูติดตามมาสักพักละอยากจะให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยแนะนำหนูหน่อยคอร์สอาจารย์มีเยอะมากเหลือเกินไม่รู้ไม่รู้ว่าหนูเนี่ยควรจะลงเรียนคอร์สไหนและหนูก็เก็บเงินมาได้เนี่ยก้อนหนึ่งอยากลงเรียนหนึ่งคอร์สแล้วก็อยากคุ้มที่สุดแล้วก็เหมาะกับตัวเองที่สุด
อืม ต้องคุ้มและเหมาะ
เลือกไม่ถูก
อ่า โอเค
ใช่ค่ะเลือกไม่ถูกเลยว่าควรจะลงเรียนคอร์สไหนดีอยากให้อาจารย์ช่วยเลือกให้หน่อยค่ะ
มีเท่าไหร่ มีเท่าไหร่
มีอยู่หมื่นหนึ่งค่ะอาจารย์
โอ้โห อย่างนี้นะครับ ถ้ามีอยู่หมื่นหนึ่งอ่ะ ผมแนะนำเลยแล้วกัน อาจารย์เจี๊ยบยังไม่ตอบนะ แต่ผมตอบคุณไม่ได้ถามหรอก ถ้ามีอยู่หมื่นหนึ่งนะ ผมอยากแนะนำคุณคอร์สนี้ครับ คอร์สเรียนบัญชีเพื่อสมัครงานต่างๆ เนี่ย ห้าพัน บาท ดาวน์โหลดเอกสารเอง คุณยังเหลืออีก ห้าพัน สำหรับไปทำอย่างอื่นด้วยนะ อันนี้คือสิ่งที่จะต้องมีติดตัวสำหรับการเป็นนักบัญชีนะครับ อ่ะ อาจารย์เจี๊ยบเอาต่อครับ ถ้าอาจารย์เจี๊ยบแนะนำ
ค่ะ
อาจารย์เจี๊ยบแนะนำไง
อาจารย์เจี๊ยบแนะนำอยู่สามส่วนค่ะอาจารย์
โอ้โห สามส่วนเลยนะ
<laughs> สามส่วนเลย
อืม
ก็คือส่วนแรกแนะนำเหมือนอาจารย์มานพเลยค่ะคือเรียนออนไลน์ไม่ต้องเดินทางนะนะคะก็คือดาวน์โหลดเอกสารเองเรียนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเมื่อไหร่ก็ได้แล้วเรียนได้ตลอดชีวิตด้วยค่ะ
อืม
อ่าตัวนั้นเนี่ยอยากเรียนเมื่อไหร่อยากดูเมื่อไหร่อยากพัฒนาตัวเองเมื่อไหร่หรือซื้อเก็บเอาไว้เอาไปเลย ห้าพัน บาท
ห้าพันบาทก็อย่างที่ผมแนะนำอ่ะ
ใช่ค่ะ
ทางเลือกที่สองมีอีกเหรอ
มีค่ะอาจารย์ทางเลือกที่สองก็คือลองเสียเวลามาเรียนตอนเย็นดีไหมแต่ว่าตัวนี้มันก็จะมากกว่าเงิน หนึ่งหมื่น นะแต่ว่าเอาไปเป็นช้อยตัวเลือกละกันคือมาเรียนฝึกงานคอร์สภาคค่ำค่ะอาจารย์เพื่อสมัครงาน
มาเรียนคอร์สภาคค่ำนะ ภาคค่ำก็คือเรียนทางด้านการไปทำงานในสำนักงานบัญชี
ค่ะแต่ตัวนี้ค่ะไม่มีออนไลน์คุณต้องเดินทางเข้ามาเรียนที่สำนักงานของของเรานะคะ
และต้องเดินทางมา
ทุกวัน
ทุกๆเย็นด้วย
ใช่ค่ะตั้งแต่
แต่ว่าเดินทางมาแค่เพียงสิบห้าวันเท่านั้น
ใช่ค่ะสิบห้าวันนะคะตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงสามทุ่มของทุกวัน
ครับ
ซึ่งเราจะเปิดในเดือนมกราคม
ครับ
ค่ะตัวนี้จะได้ปฏิบัติงานจริงๆแล้วก็ได้ทำงานจริงหรือเวลาเรามีปัญหาจากที่ทำงานเราก็เอาปัญหานั้นมาแชร์หรือมาถามอาจารย์ในห้องได้เลย
อืม
นะคะพร้อมกันนั้นเราก็สอนคุณไปด้วยวันละสองชั่วโมงวันละสองชั่วโมงคุณก็เอาความรู้ในตอนเย็นวันละสองชั่วโมงไปใช้ทำงานจริงในตอนกลางวันได้เลย
อ่าโอเคอันนี้คอร์สภาคค่ำ
ค่ะ ค่ะช้อยที่สอง
หมื่นห้า
หมื่นห้าค่ะอาจารย์
แต่มันต้องหาอีกห้าพันนะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคแล้วยังไงต่อ choice ที่สาม
choice ที่สาม choice ที่สามคือโหวตตัวเองออกจากที่ทำงานเลย เหมือนเป็นการพลีชีพ
อันนี้เขายังทำงานอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ยังทำงานอยู่ค่ะอาจารย์
อืม
แล้วก็อาจจะมาเริ่มต้นทำงานใหม่ อันนี้เป็นตัวเลือกตัวที่สามที่เอาไปไว้ตัวที่สามคือมันอาจจะยากหน่อยเพราะคุณต้องลาออกจากที่ทำงาน
ครับ
มาทำเรียนฝึกงานในสำนักงานบัญชีของ Yellow เรานะคะ
อืม
คอร์สเนี้ยสองเดือนค่ะอาจารย์เริ่มเดือนมกราคมเหมือนกันแต่อยู่ในช่วงของกลางวัน ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นของทุกวันเอ้ยแปดโมงครึ่งจนถึงห้าโมงเย็นของทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์คอร์สเนี้ยเรียนอยู่สองเดือนค่ะ
อืม
ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
อืมเรียนสองเดือนเปลี่ยนคนใหม่แน่นอนทางเลือกที่สามเนี่ยผมว่า work ที่สุดถ้าเกิดมีเวลาอยากให้มาทางเลือกที่สาม
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็แนะนำไปอย่างนั้นว่าทางเลือกที่สามเนี่ยดีที่สุดคือเปลี่ยนเราแบบเออไม่ใช่เปลี่ยนนิดๆเหมือนแบบค่อยๆเปลี่ยนอย่างนี้นะคะ คือเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากคนที่ทำไม่ได้ ต้องทำได้ภายในสองเดือน เพราะว่าคุณจะรู้ธุรกิจที่มันหลากหลาย และเกิดการทำซ้ำหลายๆบริษัท ทั้งการยื่นภาษีการบันทึกบัญชี แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นในสำนักงานบัญชีอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคมีสามทางเลือกโอเค
ใช่ค่ะ สามทางเลือกที่ที่แนะนำนะคะ แล้วก็น้องเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวหนูกลับไปคิดดูก่อนนะคะ แล้วก็มาแจ้งอาจารย์อีกทีค่ะ
อ่าสำหรับท่านอื่นที่มาฟัง
ค่ะ ถ้าเกิดท่านอื่นกำลังมีแนวความคิดแบบนี้นะคะ แน่นอนเลยค่ะสามคอร์สนี้ทำให้คุณเป็นคนใหม่แน่นอน แต่ว่าลักษณะก็จะแตกต่างกันไป ถ้าสนใจติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง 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 หก หก เก้า หรือเบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก ห้า หก หรือ ไอ ดี ไลน์ at yellow training ค่ะ
โอเคอ่ะดูดอกไม้นะครับสวยงามมากเลยที่นี่ชีวิตธรรมดาที่ไม่ธรรมดา